ที่ชายแดนนะคะทางด้านผู้บัญชาการกองกำลังเทพสตรีท่านได้ติดตามถึงสถานการณ์ชายแดนไทยเมียนมาด้านจังหวัดระนองนะคะโดยได้มีการเตรียมพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแม้ว่าทหารรัฐบาลเมียนมาสามารถที่จะยึดหมู่บ้านคืนจากกลุ่มกะเหรี่ยงได้แล้วแต่ว่าก็ยังมีการยิงประทะกันเป็นระยะ พลตรีวรเดชเดชรักษาผู้บัญชาการกองกำลังเทพสตรีพร้อมด้วยพันเอกภูมิพัฒน์บุญเรืองขาวผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบห้า เดินทางตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานให้กำลังใจกับชุดลาดตระเวนและชุดเฝ้าตรวจตามแนวชายแดนบริเวณช่องเจ้าจอกหมู่ที่แปดบ้านหาดตุนตำบลปากจันอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองซึ่งก็อยู่ตรงข้ามกับบ้านหวายแดงตำบลหมารางกิ่งอำเภอขมเหมาจีจังหวัดเกาะสองของเมียนมาที่มีแม่น้ำกระบุรีแบ่งเขตแดนโดยได้มีการเน้นย้ำให้ยกระดับเพิ่มความเข้มงวดในการลาดตระเวนเฝ้าตรวจช่องทางท่าข้ามการตั้งจุดตรวจจุดสกัดการปิดกั้นช่องทางที่ไม่ถูกกฎหมายป้องกันกองกำลังไม่ทราบฝ่ายแล้วก็ประชาชนชาวเมียนมาลักลอบเข้ามายังฝั่งไทยโดยผิดกฎหมายดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องชาวไทยและประชาสัมพันธ์ห้ามเข้าไปในพื้นที่ในห้วงที่เวลามีการสู้รบเตรียมพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและตรวจเยี่ยมผู้ที่หนีภัยมาจากความไม่สงบชาวเมียนมาที่บริเวณที่ปลอดภัยชั่วคราวบ้านปากกระหมู่ที่แปดตำบลปากจันซึ่งก็มีทั้งเด็กผู้หญิงผู้ชายผู้สูงอายุรวมอยู่ประมาณสองร้อยคนโดยท่านยืนยันว่าเมื่อเหตุการณ์สงบและมีความปลอดภัยแล้วก็จะให้ผู้หนีภัยกลับภูมิลำเนาโดยเร็วโอกาสนี้ได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคผ่านนายอำเภอกระบุรีเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่หนีภัยเพื่อช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมทางนี้ผู้บัญชาการกองกำลังเทพสตรีนะคะได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์บินสำรวจพื้นที่ตลอดแนวชายแดนไทยเมียนมาในพื้นที่ของอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองเพื่อตรวจสอบความเรียบร้อยบริเวณแนวชายแดนและตรวจสอบช่องทางธรรมชาติที่อาจจะเป็นช่องโหว่ให้มีการลักลอบข้ามชายแดนเข้ามาโดยผิดกฎหมายหากเมื่อสำรวจพบนะคะก็จะดำเนินการสกัดกั้นโดยทันท่วงที